สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะนำวิธีการทำหน่อไม้ดองสูตรคุณแม่มาแจกกันนะครับ สูตรวิธีการทำง่ายกว่าที่คิด เชฟชาติทำเสร็จแล้วลองชิมดูอร่อยมากๆคลิปนี้ก็เลยนำสูตรวิธีการทำมาลงให้ชมกัน หน่อไม้สดปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้ดี ได้แล้วเราก็นำหน่อไม้มาเหลาผิวด้านนอกออกพอประมาณ ให้เหลือแต่เนื้อหน่อไม้ที่เป็นสีขาวประมาณนี้นะครับ ได้แล้วเราก็จะมาหั่นหน่อไม้หรือว่าซอยก็ได้นะครับ แช่น้ำ เติมเกลือนิดนึงนะครับสำหรับน้ำที่จะแช่นะฮะ จะหั่นเป็นเส้นหรือสไลด์เป็นแผ่นเอาตามชอบตามสะดวกเลยนะครับ วันนี้เชฟชาติก็จะหั่นเป็นเส้น ความยาวก็ตามชอบ แล้วก็แช่น้ำลงไป พอหั่นเสร็จแล้วเราก็มาเติมเป็นเกลือเพิ่มลงไปประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ แล้วคลุกเคล้าขยำให้เกลือละลาย หมักหรือว่าแช่ไว้ 5-6 ชั่วโมง หรือว่าข้ามคืนเลยก็ได้ แล้วนำขึ้นจากน้ำแช่ใส่กระมังอีกใบ เติมเกลือ 2-3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็บีบบีบขยำขยำให้น้ำรสชาติของหน่อไม้ออกมา ใช้เวลาในการนวดการขยำสักพัก อารมณ์คล้ายๆเราทำผักดองทานนี่แหละครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด ให้หน่อไม้หมดความขมหรือว่าเหลือน้อยที่สุด แล้วเราก็นำกลับมาลงกระมัง ลงเป็นเกลือซ้ำลงไปอีก 2-3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าขยำซ้ำอีกรอบ รอบนี้ไม่ต้องนานนะครับ คลุกเคล้าแค่ให้เกลือพอเข้ากัน เชฟชาติอยากให้เปรี้ยวเร็วนะครับ เพราะว่าจะนำหน่อไม้ดองนี้มาทำเมนูให้ชมกันต่อ เชฟชาติก็จะใส่เป็นน้ำซาวข้าวลงไป ท่านผู้ชมอยากเก็บไว้นานๆเป็นปีก็ใส่เป็นน้ำเปล่าก็พอนะครับ อันนี้เชฟชาติเติมน้ำซาวข้าวลงไปนิดนึงแล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากัน แล้วนำไปบรรจุลงขวดน้ำหรือว่าเป็นโหล วันนี้เชฟชาติก็ใช้เป็นขวดหรือว่าโหลกาแฟที่ทานหมดแล้วนี่นะฮะ ล้างทำความสะอาดผึ่งให้แห้งให้ดี แล้วก็นำหน่อไม้ของเราอัดลงไปนะครับ ได้แล้วเราก็เทน้ำซาวข้าวที่เราคลุกเคล้าลงไป แล้วก็เติมเป็นน้ำเปล่าให้ท่วมเนื้อหน่อไม้ ต้องท่วมนะครับ ไม่งั้นหน่อไม้ดองของเราจะดำ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท สูตรนี้ 4-5 วันก็ทานได้แล้ว ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู EP นี้เชฟชาติลาไปก่อน สวัสดีครับ